ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราก็เคยเหมือนกับว่าสัมผัสปางช้างอื่นๆ หรือพวกสวนสัตว์อะไรเงี้ยครับผมพอได้ยินถึงเรื่องราวเบื้องหลังของตัวบีสเองนะครับผมที่นี่เนี่ยเราก็รู้สึกเอ้ยประทับใจและเขาก็เหมือนโฆษณาให้ฟังครับว่าแบบ experience ที่เราจะได้จากการมาที่เนี่ยมันเป็นไงบ้าง ตอนแรกเราก็แบบเอ้ยมันจะ ตื่นเต้นหรอ มันจะสนุกจริงๆหรอ เพราะว่าเราไม่ได้จับช้างเลยแม้แต่นิดเดียวเราไม่ได้แบบปฏิสัมพันธ์กับช้างเลยแต่พอได้มาที่นี่แล้วนะครับผมคือ
อืม อืม
มันพาเราเข้าไปอยู่ในป่าจริง ๆ
อืม
เราได้ไปอยู่ในกลางธรรมชาติจริง ๆ นะครับผมและได้ เข้ามาชื่นชมในส่วนของสัตว์ใหญ่นะครับผมนั่นก็คือช้างเนี่ยได้อย่างใกล้ชิดแต่ อย่างปลอดภัยครับผมแล้วก็โดยให้เกียรติช้างด้วยนะครับผมก็รู้สึก เป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากๆนะครับผมนะก็อยากจะเชิญมาท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่นะครับผมอย่างเช่นที่นี่นะครับที่ Berman Emily's Elephant Sanctuary นะครับผมที่แม่แจ่มเชียงใหม่นะครับผมเพราะว่านี่เป็นถือว่าเป็นมุมมองการท่องเที่ยวช้างแบบใหม่ที่หนึ่ง ไม่เป็นภัยต่อสัตว์นะครับผมแล้วก็ช่วยรณรงค์ในสิ่งที่ดีมากๆครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนมา
เมื่อวานประทับใจมากๆ เพราะว่าการที่เราได้มาเห็นช้างแบบเนี้ย กับการที่เราเห็นช้างในสถานที่อื่นเนาะเราจะรู้สึกว่าที่เนี้ย ทั้งที่ไม่มีการแบบ ใช้โซ่หรือใช้ ควานช้างอะไรที่มาดูเราใกล้ๆแต่เรากลับรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่าที่อื่นทั้งที่ที่อื่นเนี่ยมีทั้งโซ่ทั้งอะไรนะด้วยความที่ช้างได้อยู่แบบธรรมชาติมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เห็นแล้วรู้สึก สบายใจอ่ะแล้วช้างเองก็สบายใจด้วย ก็คือต่างคนต่างอยู่ในที่ธรรมชาติของเขา ส่วนเราก็มีหน้าที่ติดตามคอยสังเกตว่าชีวิตธรรมชาติของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร อยากจะฝากให้ทุกๆคนเนี่ยคืออยากให้ศึกษา จริงๆอ่ะอยากให้มาที่นี่ด้วยที่แม่แจ่มนะครับ เพราะว่า เราจะได้รู้ว่าวิถีชีวิตของช้างจริงๆแล้วเป็นอย่างไร แล้วก็สถานที่อื่นเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะเข้าใจว่า สถานที่อื่นที่เขาอาจจะมีช้างอยู่เนี่ยเขาดูแลช้างหรือเลี้ยงช้างได้แบบ อาจจะผิดวิธีนะครับ ก็ ผมรู้สึกว่าอยู่แบบเนี้ย มันมีความธรรมชาติแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ช้างจริงๆครับ สวัสดีครับตองนะครับชัยธวัชไพศาลศิริครับรองอันดับ2 Mister International Thailand 2023 ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมคิมทิติสันกุลเบิร์นนะครับ Mr. International 2023 ครับผม
ที่วันนี้เราอยู่กับดาราช่องนะ
อ๋ออุ้ย
แล้วเจอคิมทีไรแล้วก็สัมภาษณ์ตอนเขาประกวดอ่ะยอดดีมากแล้วก็มานั่งสัมภาษณ์เนาะอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงกันบ้างคะอัปเดตตอนนี้ก่อนดีกว่าว่าทำอะไรกันบ้างตอนนี้คิมก่อนก็ได้
ครับ ครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มีส่วนในการถ่ายแบบนะครับผมเดินแบบแล้วก็รับงานพิธีกรด้วยครับผม
ใช่เห็นแล้วตอนนี้แบบดารามาทำงานพิธีกรหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ <laughs> ครับผม
อาชีพดิฉันก็จะหายไปแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนครับผม
นี่ไม่แล้วติดตามคิมนะเก่งมากงานพิธีกรอ่ะ
ขอบคุณมากครับผมตอนนี้ก็กำลังฝึกฝนอยู่ครับผมแล้วก็พัฒนาตัวเองครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีเริ่มถ่ายละครด้วยเหมือนกันครับผม
นี่ไง ค่ะ อื มอ่ะน้องต่องล่ะคะ
ใช่ครับ
ครับผมก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีงานของทางกองประกวดนะครับแล้วก็มีธุรกิจของที่บ้านครับ
ค่ะ เราเจอต่องบ่อยมาก
ครับ
ในไอจี
<laughs> ผมก็แบบเอ๊ะทำไมไปที่ไหนไม่ชวนผมกันเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ ไม่แล้วตัวจริง
แอบน้อยใจนิดนึงนะ
ยังแบบอบอุ่นเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถามก่อนเลยดีกว่าวันนี้มาเจอกันได้ยังไงกับเห็นบอกว่ามีโปรเจกต์ที่เบลร่วมกันทำมาทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
มันคือโปรเจกต์อะไรยังไงคะ
ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เราร่วมมือกับทาง
อ๋อนี่ไง
นี่ครับองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกครับผมหรือ
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก
World Animal Protection ครับผมซึ่งในแคมเปญล่าสุดนะครับผมเราก็ได้ไปปางช้างที่เชียงใหม่นะครับผมที่เป็นปางช้างที่
ค่ะ ค่ะ
Certified by World Animal Protection นะครับผมว่าไม่มีการทารุณกรรมสัตว์และก็ให้ช้างเนี่ยได้ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้ทรูครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนของเรานะครับเราก็มีบทบาทในการไปเที่ยว และก็ในส่วนของประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนคลับและผู้ติดตามนะครับผมได้ทราบว่า จริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยเรามีการท่องเที่ยวแบบนี้ด้วย
ค่ะ จริงๆทั้งคู่เนี่ยชื่นชอบในเรื่องของการลงพื้นที่แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อสังคมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะ
ครับผมจริงๆโดยเฉพาะในช่วงนี้ครับผมก็เริ่มให้เวลากับตรงนี้มากขึ้นครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราสามารถช่วยได้ครับคนละไม้คนละมือครับผมและยิ่งเรามีแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็การติดตามจากเวทีการประกวดด้วยเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำตอบแทนสังคมได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนแรกเลยที่เขาติดต่อเรามาทั้งคู่ว่าเราจะต้องไปแบบร่วมใช้ชีวิตกับช้างอย่างเงี้ยเราตอบรับเลยหรือว่าไง
โอ้โห ตอบรับเลยครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมีใจตรงกันต้องบอกก่อนว่าตอน
ใจตรงกันเอาผมเริ่มงงแล้วนะ
คือ ต้องบอกก่อนว่าเช่น ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะต้องมีประสบการณ์ที่เกี่ยวกับช้างเช่นขี่ช้างให้อาหารช้างอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ อืม คือเคยอยู่แล
ครั้บแต่ว่าที่บอกว่า
วอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้แบบลงลึกๆอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ใช่แต่ว่าที่บอกว่าใจตรงกันเนี่ยเพราะว่าคือเรามีความเอะใจเหมือนกันที่ว่าเอ๊ะทำไมช้างถึงต้องทำตามสิ่งที่เราบอกทำไมเราถึงสามารถให้อาหารช้างได้หรือจับช้างได้หรือขี่ช้างได้มันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จนได้มารู้ว่าอ๋ คือช้างเนี่ยถูกบังคับไม่ว่าจะเป็นการตีการทำอะไรโห
ค่ะ เขาเรียกเหมือนเป็นการทารุณกรรมสัตว์ถูกไหม
ใช่ครับผมใช่
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอดีว่าเราเห็นว่าทาง World Animal Protection เนี่ย
ค่ะ
มี
โครงการเนาะโครงการดีๆที่เกิดขึ้น
มีโครงการดีๆใช่ใช่ครับที่ จริงๆแล้วเนี่ยช้างควรจะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร
ค่ะ
ครับผมก็เลยสนใจแล้วก็
อืม ตอบรับอย่างไร
ตอบรับทันทีครับผม
เล่าให้ฟังได้ไหมแล้วเราไม่กลัวช้างเหรอเพราะเรามีความเชื่อว่าสมมติว่านี่ถ้าให้ไปใช่ปะเฮ้ยมันต้องอยู่กับช้างป่า
ครับ
อืม
แล้วช้างป่าถ้าตกมันแล้วเขาจะอะไรกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือจริงๆก็มีการคุยกันอยู่นะครับผมว่าเอ้ยพอมันเป็นแบบสัตว์ป่าแล้วเนี่ยมันจะมีการแบบชาร์จคนหรือเปล่ามันจะมีตกมันหรือเปล่านี่ตอนอยู่ที่นั่นก็มีถามเลยนะ
อืม เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับพี่เป็นเจ้าของปางช้างพี่เบิ้มใช่ไหมครับผมว่าเออแล้วถ้ามันตกมันอะไรเงี้ยมันจะเป็นไงครับผมคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นสำหรับตัวผู้ปะใช่
ค่ะค่ะ อืม
ที่ต้องการผสมพันธุ์
ปะ ใช่
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะมองออกว่า เอ้ย ตัวนี้กำลังตกมันอยู่นะ แล้วเราต้องมีการเช็ค
ค่ะ
precaution อะไรบ้าง ต้องอยู่ห่าง ต้องปล่อยพื้นที่ให้กับเขา ไม่ไปทำให้เขาหงุดหงิดอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าคนที่นั่นเนี่ยครับผมหรือทีมงานที่อยู่ที่นั่นทุกคนนะครับมีความรู้มาก และก็คอย protect นักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ เทนบอกว่าตอนที่ลงพื้นที่อ่ะเราต้องเดินป่าประมาณแบบ10 กิโล
ครับ
แต่ก็คือเรื่องเดินป่าก็คือไม่เหนื่อยถูกปะเพราะว่าสองคนก็คือเป็นสาย healthy ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ไม่เหนื่อยเลย ครับผม จริงๆก็มีหอบนิดนึงนะ <laughs> พี่ต๋องอ่ะพี่ต๋อง
คือ คือ
ไม่มันร้อนอะไรมันร้อนอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงจริงๆอ่ะผมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราออกกำลังกายอยู่ในลู่วิ่งอ่ะ
ค่ะอ่าอ่าอ่า
เต็มที่ก็4-5 กิโลก็เหนื่อยแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ย 10 กิโลมัน
ทีนี้เดิน10 กิโลนะ แล้วทางชันอะไรอย่างเงี้ย
คือที่แปลกคือตอนที่เราเหนื่อยเนี่ยมันเหนื่อยตอนที่เราจะถึงแล้ว
ค่ะ อ
ใช่
หมายถึงตอน
ืม
ตอนจะเสร็จแล้วอะครับ
กลับจะถึงแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนที่เราเดินเราไม่รู้ว่าเราอ่ะเดินกี่กิโล
เดิน
ใช่
แต่ว่า
ไปคุยไปเมาไปแล้วก็มี
ใช่แต่ว่า
คุยไปมา
ช้างเดิน
พี่
ไปแล้วก็ดู
ตามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
ช้างไป่ ดูกิจกรรมช้างทำนู่นทำนี่แล้วก็เออ
ช้างเยอะไหม
ตอนนั้นมีสามตัวครับผมเอ้ยสองตัวที่เดินไปกับเราครับ
ตอนนั้นมีสามเชือกครับ สองใช่ครับคือช้างเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เป็นช้างที่แบบอยู่ในป่าอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ทางที่บีชเนี่ยเขา
ค่ะ
ถ่ายชีวิตมา
ไปถ่ายชีวิตมา
อ๋
ใช่ครับผม
จากช้างที่อยู่ในสถานบันเทิงสถาน
อ
ใช่
ช้างที่แบบว่าที่เราเคยเห็นที่เดินอยู่ตลาดแล้วก็มีควานช้างแล้วก็มีไปแหลมๆแล้วก็กรีดว่า
ที่เที่ยว
อะไร
ใช่
เฮ้ยรัก
ประมาณ
ครับอะไร
น้อย
นั้นครับ
ประมาณนั้น
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขา
ผม
อะไรประมาณนั้น
ก็ไปไถ่ออกมาเพื่อให้มาอยู่ที่นี่
ใช่ครับผมจริงๆแล้วสัตว์คือเหมือนเป้าหมายของบีสเนี่ยครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
คือคล้ายๆเป็นเหมือนบ้านพักคนชราของสัตว์ของช้างครับผมซึ่งทุกตัวที่ได้มาอยู่ที่บีสนะครับผมคือถ้าไม่ได้ผ่านสถานบันเทิงก็คือเป็นช้างที่ถูกใช้แรงงานยกของพวกนี้
อืมค่ะ ค่ะ อ่า แปลว่าเราเห็นช้างแก่
ใช่ครับผมช้างทุกตัวที่อยู่ที่นั่นก็คือช้างแก่หมดเลย
ใช่
ถามตรงๆว่าหดหู่ไหมหรือว่าแบบเฮ้ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกมีความสุขแล้วช้างอ่ะก็ดูมีความสุขคือเราจะสังเกตได้เลยว่าเช่นช้างที่อยู่ในสถานที่เที่ยวเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
เราจะยังรู้สึกว่าเรากลัวอยู่
อืมอืมอืม
เพราะว่าช้างมันดูแบบ
มันตัวใหญ่อะมันน่า
เรา รู้สึก
มันตัวใหญ่แล้วมัน
กลัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ได้
รู้สึก
เออ
เรารู้สึกได้ว่ามันน่ากลัวครับทั้
เหมือนกดดันมันรู้สึกมีเครียดๆอะครับ
งที่มีโซ่ตรวนหรือ
โซล่า
เอาเหรอ
อาวุธ เราก็ยังรู้สึกกลัวอยู่แต่ว่าช้างที่อยู่ที่บีชเนี่ยคือ
อืมอืมอืม ค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
อะไร
อ๋อไม่มี
โซ่
พวกนี้เลย
โซ่
ไม่มี
นะไม่มีเลย
ตรวนคือใช้
เลยไม่มีเลย
no
เขาก็เดินปกติกับเราเลยเลย
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อืม
ใช่อาจจะมีแบบแค่ทีมงานดูแลช้างคนหนึ่งอยู่ด้วยครับ
แล้วเราก็ไปคุกคีแบบว่าอาบน้ำกับช้างเล่นกับช้างให้อาหารช้างอย่างนี้เลย
คือจริงๆแล้ว
การทำอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่
ที่นี่ครับ ไม่ควร
อ๋อเหรอห้าม
ครับผมในส่วน
ครับ
เหรอ
ของการให้แบบใกล้ชิดแบบ
ใช่
อ้าวแล้วที่เราเห็นแบบที่บางคนเหมือนในไลฟ์สดที่ให้อาหารช้างเนี่ยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ป้อนเลยครับผม คือจริงๆนอกจากคนที่เป็นแบบว่าผู้เลี้ยงดูเลยนะครับผม
อืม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 
คนอื่นไม่ควรครับผมคือในส่วนของที่ปางช้างที่บีชนะครับผมคือเราต้องใช้ระยะห่างอยู่ประมาณ5เมตรครับผมต้องคีประยะห่างไว้
ค่ะอ๋อ ค่ะ คือเราต้องไม่ไกล
ไม่ห้ามจับห้ามใกล้เลยครับผมคือเราต้องให้เกียรติช้างและให้พื้นที่ของเขา
ค่ะ อ๋อ ที่เราไปคือเป็นช้างป่าจริงๆมันไม่เหมือนกับช้างที่เขาเลี้ยงแล้วให้คนสามารถไปร่วม activity ได้ถูกไหม
คือจริงๆมันเป็นช้างแบบนั้นมาก่อนครับผมแล้ว
อ่า
มันเป็นใช่ครับ
เขาค่อยปล่อยกลับมาครับผม
อ๋อคืนช้างสู่ธรรมชาติของเขา
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
โดยที่เราไม่เอาเขามาทำในสิ่งที่อย่างเช่นทำตามที่มนุษย์สั่ง
ใช่
ไม่มีครับ
ถ่าย
ไม่มี
ไม่มีเลย
รูปกับช้างหรือว่าคนนั่งที่งวงช้างอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าเราคำนึงถึงอดีตก่อนที่ช้างก่อนที่เราจะสามารถให้อาหารช้างได้เนี่ย
อ๋อ ค่ะอ่า ค่ะ
อดีตเนี่ยช้างเคยโดนอะไรมาก่อน
แปลว่าช้างทุกตัวที่มาอยู่ที่เนี่ยบางตัวก็คือถูกใช้แรงงาน
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
เพื่อในเรื่องของ activity หรือว่าในเรื่องของความบันเทิง
ครับผม
ของคนพูดอย่างนี้ถูกไหม
ของมนุษย์ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอวันนี้เนี่ยเรามาร่วมกันเขาเรียกว่าอนุรักษ์
ผมใช่ ใช่
ใช่ครับ
เพื่อให้ช้างเนี่ยอยู่ในป่าแบบธรรมชาติ
ครับ
ครับ
อืม
แปลว่าพอหลังจากนี้เนี่ยพอมันกลายเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับผม
เราไปลงพื้นที่เพื่อที่ทำให้เห็นว่าเอ้ยมันสามารถใช้ชีวิตอยู่กับช้างได้จริงๆ
ครับ ครับ
ต่อไปนี้นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวได้เหมือนกันที่นี่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ครับผมนั่นคือเป้าหมายหลักของพวกเราเลยครับผมว่าจะให้ทุกคนเนี่ยได้มองเห็นว่าเอ้ยมันมีรูปแบบการท่องเที่ยวแบบนี้นะที่จริงๆแล้วถ้ามองผิวเผินจริงๆเนี่ยอาจจะดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่แต่เราไปเองแล้วเนี่ยมันสนุกจริงๆนะครับพี่โฟกัสสนุกมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ มันสนุกไหม มันสนุกใช่ไหม
มันสนุกมันเพลิดเพลินและคือแบบ
ไม่สมมติบางคนจะชอบแบบ adventure แบบอย่างเช่นปีนเขาเดินป่าอันนี้เหมือนเดินป่าแต่เรามีเพื่อนในป่าเดินกับเรา
ครับผม ใช่ feel
ใช่
แล้วบางทีเราอาจจะแบบสื่อสารกับเขาได้แบบเขาจะเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ประมาณนั้นเลยครับผม อืมใช่ครับ
มันเป็นการศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของช้างอย่างแท้จริงครับ
อืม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 
ใช่ครับผม
คือเช่นถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเอ้ยช้างมันอยู่ยังไงอะ
ค่ะ
อืม
เราสามารถไปที่นี่แล้วเราสามารถรู้ได้
อ๋อ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับคือพอเราไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยแล้วมันมีส่วนเล็กๆในใจที่เรารู้สึกแบบเติมเต็มของเราเองครับผมว่าเรา
ค่ะอ่า อืม
และอยากจะส่งต่อ
ได้ช่วยเหลือครับผมและเราก็เลยอยากจะส่งต่อความรู้สึกเนี่ยให้กับคนอื่นด้วย
จริงๆเหมือนชีวิตเราเนาะเราทำงานเราเจอคนมากมายเนาะในเมืองเนาะถูกไหมแต่วันหนึ่งเราไปอยู่กับธรรมชาติเราไปอยู่กับสัตว์ที่อยู่ในป่าเนี่ย
ครับผม อืม ครับ อืม
มันเป็น feeling ที่มันหิวใจไหมอย่างนี้ดีกว่า
ฮิวใจมากครับพี่โฟกัสคือแบบโอ้โหแบบ
ค่ะ
ฟิน
มันเติมพลังได้ใช่ไหม
มันเติมพลังมากๆครับผมคือบอกเลยว่าแบบมันไม่มีคำที่สามารถบรรยายได้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงคืออยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสเองดีกว่า
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ครับ และลองเอง
แล้วเรามีวิธีจัดการกับความเหนื่อยยังไงเพราะเราเชื่อว่าการเดินป่ามันเหนื่อยนะอะไรเงี้ย
มันไม่ได้จัดการครับ
เออ
มันไม่ได้ใช้คำว่าจัดการ
มันเป็นไฟบังคับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่ไฟบังคับครับแต่ว่ามันไม่รู้สึกว่า เราเหนื่อยมันไม่เหมือนกับว่าเราออกกำลังกาย
เหมือนเข้าค่ายแล้วเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ายลูกเสืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราไปเหมือน feel
เออ feel แบบนั้นเหมือน
ใช่ไหม
เราไปเที่ยว
มันเป็นกิจกรรม
เราไปเที่ยว
มันไปเที่ยวเราไปชมทิวทัศน์ไป
ใช่ครับ
แล้วระหว่างทางมีกิจกรรม
เรื่อยๆครับ คือเราก็ดูธรรมชาติไปเรื่อยๆ
มี
ค่ะ
เลยครับผมแล้วก็ ในส่วนของสำรวจพื้นที่รอบนั้นนะครับผมเราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆแล้วก็
แปลกมากแบบ
เอาเหรอ
ได้รู้สิ่งแปลกๆเยอะเลยเกี่ยวกับ
ใช่
คือยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติ เช่น อย่างเช่นในมูลช้างเนี่ย
อืม
อ๋อ
ช้างทานอะไรอ่ะ
กินหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วที่มูลช้างเนี่ย
อืม
ก็ขึ้นเป็นอันนั้นเช่นช้าง
ใช่
อ๋อ
ทานฟักทอง
กินฟักทอง
ค่ะ
ต้นฟักทอง
ต้นฟักทองเต็มเลยครับ
ออกมาจาก
เอาจริงเหรอออก
คือตลอดทั้ง
ช้าง
มาจากมูลช้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ตลอดทั้งทางครับผมไม่ว่าจะเป็นแตงต้นแตงโม
อ่าอ่าอ่า
อ่าใช่
ต้นฟักทองนี่ออกมาเต็ม
แบบนั้นเลย
แล้วกลิ่นครับ
เลยครับ
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีไม่มี
เอาเหรอ
คือทีมงานเขาบอกว่าอุจจาระช้างเนี่ยเป็นอุจจาระที่กลิ่นดีที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมดเลย
ธรรมชาติเขากลืนไปกับช้าง
ใช่
ใช่
แล้วเราก็แบบเป็นกลิ่นธรรมชาติกลิ่นต้นไม้กลิ่นอะไรอย่างนี้เลย
ครับผม
ใช่
คือมันไม่มีกลิ่นยกเว้นจะแบบออกมาใหม่ๆอาจจะมีกลิ่นนิดหน่อยแต่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นดีที่สุดในบรรดาของสัตว์ทุกชนิดเลยจริงๆครับผม
เขาบอกว่าถ้าเราเดินป่าอย่างนี้แล้วไปกับคนรู้ใจมันจะดีไหมได้ลองใจอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ก็อยากสมมติว่าถ้าเราจะลองใจใครสักคนหนึ่งแล้วเขาจะเดินไปกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ผมว่าถ้าเกิดจะลองใจอ่ะผมว่าที่นี่ลองใจไม่ได้เพราะว่ามันมีความสุขอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดจะลองใจไปลองที่ที่มันต้องลำบากดีกว่าอันนี้มันสบายอันนี้มันสบายจริงๆอันนี้ต้องบอกจริง
หดหู่กว่านี้ <laughs> อันนี้มันสบายอยู่ คืออาจจะคิดว่าเดินป่ามันแบบอาจจะแบบทรมานไหมมันจะหดหู่ไหมคือไม่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับช้างอ่ะเหมือนแบบปูทางไว้ให้กับเราแล้วครับผมคือพื้นที่ที่เราต้องเดินผ่านมันไม่ได้โอ้ทุรกันดารอะไรขนาดนั้นมันมีทางเดินให้ค่อนข้างที่สบายแล้วเราก็คอยชมธรรมชาติชมช้างอย่างชิวๆเพลินครับ
อืม มันเพลินอย่างนี้ดีกว่า
ๆใช่
เพลินมาก
เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้สองหนุ่มดีกว่าเชิญชวนแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่าชอบในเรื่องของ activity แล้วอยากหากิจกรรมอะไรที่นอกเหนือจากการขึ้นเขาไปทะเลลองไปเขาเรียกว่าไปปางช้างถูกปะ
ๆอืมครับผม
เออ
ของผมก่อนที่จะไปเชิญชวนตรงนั้นเนี่ยขอพูดถึงเรื่องพรบก่อนดีกว่า
อ๋อเห็นบอกว่าทั้งคู่ก็
คือ
อ่าใช่
คือ
ใช่คือเราเพิ่งไปยื่นพรบ
ค่ะ
ช้าง
ค่ะ
กับรัฐบาลนะครับก็คืออยาก
เมื่อก่อนมันไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับเพราะว่ามันเลยทำให้ช้างตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่อะยังอยู่ในสถานบันเทิงที่ถูก
ทารุณกรรม
ทารุณกรรมอยู่ครับ
ถูกใช้แรงงาน
คนใช้เพื่อความบันเทิงแล้วก็ใช้เพื่อใน
ใช่
ครับผม
การทำธุรกิจกับ
ละเมิด
ใช่ครับ
ช้าง
ละเมิดสิทธิในส่วนของตัวช้าง
มันทำให้รู้สึกว่าช้างเนี่ยไม่เป็นส่วนตัวแต่ว่านี่เราสองคนเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่เป็นศิลปิน
ใช่
ครับ
ครับ
เพื่อที่จะเรียกร้องให้ตรงนี้เกิดขึ้นจริงๆ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็อยากจะให้ผ่านร่างพรบนี้อย่างเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้มีการปรับปรุงแล้วก็ทำให้ช้างเนี่ยมีสวัสดิภาพ
ที่ดี
ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แต่มันยังมีอยู่จริงๆใช่ไหมที่หลายๆ
เยอะมาก
โอ้ยเยอะ
คนเอา
เยอะมากครับ
มากครับเยอะมาก
ช้างมาอย่างเช่นที่เราเห็นตอนเด็กกันเนาะเอาช้างมาเดินเดินถนนเอาช้างมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนนี้เดินถนนไม่ค่อยเยอะแล้วครับผม
อ่าฮะไม่
ค่ะ
ส่วนมากก็จะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบสถานที่ต่างๆสถานที่
น่าจะมี สถานที่เที่ยว
อ๋อ
เที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ สวนต่างๆที่เราเคย
อ่าฮะ
ที่เราเห็นนะที่เราเห็นนะ
ได้ยินมาใช่ครับผม
อ่าครับใช่ใช่
แล้วต่างชาติมาก็ต้องมาขี่ช้างจริงๆก็ไม่ควรถูกปะ
ไม่
ไม่
ถ้า
ควรเลย
ควรครับ
เราไปเห็นพื้นที่ตรงนี้จริงๆอ่ะอย่าเขามาทำอย่างนี้เลย
ครับผมไม่ควร อืม
ถูกไหม
ใช่ครับผม
ลองนึกแค่ว่า เอาโซ่ไปล่ามขาเราตลอดเวลาหรือมีคนเอาอาวุธมาจี้เราตลอดเวลา
เออจริงจริงจริงเพราะ
ใช่ครับแล้วก็ลอง
รู้สึกอย่างนั้น
ว่าก็จะมีเด็กแหลมๆไงเขาเห็น
คิดดู
ใช่ใช่
ใช่ครับผมและถ้าเกิดพี่ให้ใครมาขี่หลัง3
เอาเลี้ยวทางนี้อะไรเงี้ยเด็กแหลมๆอะไรเงี้ย เออ
รอบต่อวันครับก็ลองนึกภาพ
ไม่ถ้าเป็นคิมพี่ให้ขี่นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ครับ
เอาแล้วหนึ่งเออนะเอาอย่างนี้ดีกว่าพอ
ครับผม
ในเรื่องของพรบผ่านเนาะ
ครับ
ครับ
เราก็จะเป็นในเรื่องแกนหลักตรงนี้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้
ประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ
เลย
ใช่
ค่ะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราได้เป็นเหมือนตัวแทนแล้วเป็นเหมือนตัวแทนของกลุ่มศิลปินที่ออกมาทำในสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ก็รู้สึก fulfill ส่วนหนึ่งครับผมเพราะว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าช้างเป็น
ค่ะ
เอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับผมและรู้สึกว่าที่ผ่านมาได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆถูกผ่านการใช้แรงงานถูกการ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เพื่อผลประโยชน์ของมนุษย์ค่อนข้างเยอะแล้วครับผมและในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่จำเป็นที่ต้องทำแบบนั้นต่อไปแล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าการให้เกียรติช้างเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือการให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นท่ามกลางธรรมชาติอย่างที่เขาควรจะได้รับครับ
อืม ค่ะ ค่ะแน่นอนว่าหลังจากทริปนี้จบมีโปรแกรมต่อไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนครับผมตอนนี้กำลังมี
หรือว่าจะไปที่ไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย
คือตอนเนี้ยแผนก็คือน่าจะไปกระบี่ก่อน
คุยไปอีกที่นะ
ต้องเป็นช้างเหมือนกัน
ใช่ครับผม
เป็นช้างครับแต่ว่าอยู่ภายใต้การดูแลของWAAP
เยี่ยมองค์กรพิทักษ์
ครับใช่ครับ
ใช่ครับผมแห่ง
สัตว์แห่ง
ใช่ครับ
โลก
โลกเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วเราก็จะไปกันสองคนแต่ว่าเหมือนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะมีคุณมาริยาไปด้วยเพราะว่าคุณ
อ๋
อืมมายา
มาริยาเนี่ยก็คือเขานำเราไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ ค่ะค่ะ
อืม
ใช่ใช่ครับ
อุ้ยสนุกเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าใครอยากไปดีกว่าเชิญชวนหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สำหรับทุกท่านนะครับผมที่กำลังมองหากิจกรรมนะครับผมหรือใครที่ชอบผจญภัยอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองมาสัมผัสนะครับรูปแบบการท่องเที่ยวช้างแบบใหม่นะครับผมไปเดินป่าพร้อมๆช้างนะครับผมแล้วก็ได้สัมผัสวิถีการใช้ชีวิตของช้างแบบเต็มรูปแบบนะครับผมรับรองว่าจะเป็น experience ที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้มีความรู้สึกว่า เราช่วยสัตว์ด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมก็อยากจะให้ทุกท่านได้ลองมาสัมผัสกันเองนะครับ
หรือแบบว่าถ้าเกิดอยากจะหาข้อมูลอะไรก่อนก็ฝากทาง
อืม
World Animal Protection ด้วยก็ได้ครับหรือว่าทางช่องทางติดต่อทางโซเชียลของพวกเราก็
ครับผม ครับ
เราจะคอยอัปเดตอยู่ตลอด
ใช่ก็สามารถเข้าไปดูได้ว่ามีปางช้างไหนบ้างนะครับผมที่เป็นมิตรกับช้างจริงๆครับผม
ครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองหนุ่มมากๆ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
ับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องลาผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ